บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นางสาวนิสารัตน์ อุ่นฤทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปนี้ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวด บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภคะวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโคตาเทวตา เสยยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิตัตตะภิกขโว สมาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมังกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทิริยารักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเชตวาขีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวทวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมรสิกโรธา ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุษกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมอังสาวิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสน มนาวิลาพีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัทเวตะโตอามันตยิสัทธา สาวเกสัสเนรเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัมทัสนังอเปเกสตามัทธคุง สหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทธ สุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจสัพพังอภิญญายะ ววกิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนรเต เทวกายะอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโว เตเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยักขาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุ